มาหาก็
ครับ แบตนิรุตคงใหญ่ครับ
ทำอะไรไม่ได้เลย
ไม่ถอน
แล้วของตัวเองก็จะหวานด้วยเป็นร้อยไร่ตก200อ่ะ
DB1560 นะครับ ครับนี่ลูกค้าเข้ามา ครับ
ผมเอง
นี่
ก็ไม่มีแบตไปยืมเลย
SN แบตเตอรี่ครับ
เข้าใจพี่ แต่น้องมันตาม
อันนี้
ให้ตลอดเพราะมันมีอัปเดตตลอด
อาการ
อัปเดตมันก็ตามมาให้ด้วยเหมือนกันแล้วตังค์ก็ไม่มีมันส่งให้ไงพี่ มันก็เก็บไว้ก่อนหลัง
นี่ครับแบตดับเอง
ได้แล้วเขากลับมา
เปิดแล้วแบตดับเอง
อันนี้กลับไว้แต่มันไม่ได้ทำอะไรมาให้
เราเจ็บส่งแบบให้เนี่ย
ไม่รู้บางคนบอกว่ามันน่าจะไล่ความชื้นอะไรเข้า
ไม่บอกเราเลยว่าทำอะไรกัน
ผมก็คิดว่าผม นั่นไปเองไอ้นี่ชิบหายมาที่ว่าตามเลย
นี่ครับแบตดับเอง
เอาปุ๊บชาร์จไม่เข้ามีแบตดับ
ครับ
แต่ของผมไม่เป็นไร
ครับแบตเตอรี่ DB1560 ครับ นี่เป็นแบตจากฟาร์มาครับ
หรือถ้าตรงนี้สัก สองลูกอะผมยังเอาหวังเอาอยู่
ครับ SN แบตเตอรี่ครับ
เลย
เนี่ย